เอ๊ะ วันนี้จะกินอะไรดีนะ โอท็อปมันจากสระบุรี ย่างเนยก็น่ากิน สเต็กก็น่ากิน หรือว่าหมูกระทะก็น่ากินเหมือนกัน
ไป
เจ้าหมวกกันน็อกมันจะปลอดภัยเหรอ
นี่เรายังมีใบขับขี่อีกด้วย แล้วก็เสียภาษีแล้ว แล้วก็สำเนาทะเบียนรถเราก็มีแถมแม่เรายังทำประกันชั้นหนึ่งไว้อีกด้วย
แล้วพรบล่ะ
เอาแล้วพรบคืออะไรอ่ะ
ก็ประกันภัยพรบไง
ไม่ใช่ประกันที่แม่เราทำเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ดูนี่นะ พรบมันคือพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ ประกาศใช้ตั้งแต่พ.ศ. 2535 แล้วนะ
เอาแล้วมันดียังไง
กรณีบาดเจ็บจะได้รับการชดใช้ค่ารักษาพยาบาลตามที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน 30,000 บาทต่อหนึ่งคนเลยนะ
วู้
กรณีค่าพิการจะได้ค่าเสียหายเบื้องต้นจำนวน 35,000 บาทต่อหนึ่งคน
ว้าว
กรณีบาดเจ็บและพิการ จะได้ค่ารักษาพยาบาลรวมกันแล้วไม่เกิน 65,000 บาทต่อหนึ่งคน
โว้
กรณีถ้าเสียชีวิตจะได้การชดใช้ค่าปลงศพจัดการศพจำนวนไม่เกิน 35,000 บาทต่อหนึ่งคน
โอ้โห เราจะขอรับสิทธิ์ยังไงล่ะ
ผมรู้ ผมรู้ กรณีบาดเจ็บ ใช้ใบเสร็จรับเงินสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน
เดี๋ยว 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 แต่ถ้าพิการต้องมีใบรับรองแพทย์และสำเนาบันทึกประจำวันเพิ่มเติมด้วยนะ
ถ้ากรณีเสียชีวิตใช้สำเนามรณบัตรสำเนาบันทึกประจำวันของพนักงานสอบสวนบัตรประจำตัวประชาชนของผู้เสียชีวิต
อ้าวพรบก็มีแล้วนี่หว่า ไปไปแยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย
หากท่านใดสนใจสามารถเข้าไปดูได้ที่ www.oic.or.th หรือโทรสายด่วนคปภ. 1186 ค่ะ